ทุกคนนี่คือผักสาบนะคะ หรือว่าผักอีนูนนะคะ ปลูกสามเดือน เก็บเกี่ยวผลผลิตได้ตลอดนะคะ แล้ววันนี้เหมยก็มาอยู่สวนผักสาบของพี่เพนค่ะ พี่เพนสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
โอ้โหตื่นเต้น ไม่ใช่คือไม่เคยเห็นแบบลูกใหญ่ขนาดนี้อะทุกคน อันนี้คือประมาณกี่เดือนแล้วนะคะ พี่เพน
โซนนี้นะคะ โซนนี้ประมาณหกเดือน
ว้าวหกเดือน
ประมาณหกเดือน แต่ฝั่งนู้นอ่ะสามเดือนสามเดือนก็ติดลูกแล้วค่ะกำลังติดลูกเยอะเลย
ค่ะแล้วแล้วเก็บยังไงเก็บทุกวันไหม
เก็บทุกวัน
อ๋อแล้วมันลูกใหญ่มาก
เนี่ยกำลังลูก
กินสดได้ไหม
นี่นี่ตัวเองใหญ่กว่าไข่ไก่นี่
ขออนุญาตแกะได้ไหมคะ
อันนั้นมันแก่แล้วลูกมันแก่อันนั้นมันแก่นี่
เอาเหรอ ว่าแก่ใช่ไหม
นี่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 
นี่ก่อน เอาเอาพี่เพนถือพี่เพนถือ
นี่ดูลูก นี่ดูลูก
โอ้โห
กำแทบไม่มิด
มันใหญ่กว่าไข่ไก่ ให้หนูพูดเลยมันใหญ่มาก เราไม่มีทีมงานนะคะ นี่ค่ะ
โซนนู้นมันแก่
โอ้
เก็บไว้ให้เขาถ่ายคลิป
เออแก่จริงด้วย อืมเขาเก็บไว้ให้มันเอ็นเก็บไว้ถ่ายคลิปจริงด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เพนเก็บมันอ่อนๆให้นะคะ เมื่อกี้ฟันหนูเกือบหักอ่ะ
มันกินได้ที่ไหนนะก็น้าบอกว่าแก่แก่ยังไปกัด
เอารอ นี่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 
อ่ะกัดพวกเลย
อืมปืนไม่ได้ใส่ไม้นะ
อืม อืม
แต่ความกรอบทะลุจอ โอ้โห
อืม
หวานค่ะ อันนี้
เอาทำ
เออพี่เพนหนูถามหน่อย
อินทรีย์ มีมิ้มอยู่ด้วยไง
อ๋อพันธุ์อะไรนะคะ
เอาผักสับทวาย
ผักสาบทวาย
จ้า
เอาจริงๆนะหนูเคยกินแบบของป่าเลย เขาจะมีรสขม
อืม
ขมกว่าจริง ๆ แต่ว่าพันธุ์ที่เขาปลูกเองอ่ะหนูเคยกินสองสวนคือมีสวนของพี่เพนกับสวนของคุณลุงลุงอย่างนะลุงวุฒิชัยค่ะ
ที่ไหนนะ อ่า
จ้ะจะมีความแบบขมน้อย เวลาเราลวกจิ้มน้ำพริกนี่คือแบบหวานละมุนเลยอ่ะอืมอร่อยโอ้ลมลื่นมาก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวคน
สวนอินทรีย์ไงเนาะ
อืมอ๋อ เป็นสวนอินทรีย์คือแบบเรื่องปกติแล้วต้องมีผึ้งแบบว่าหล่อเลี้ยงใช่ไหมคะ
ค่ะ ไม่เคยใช้ยาฆ่าหญ้าฆ่าแมลงนะเป็นไม่ใช้เลยลูกธรรมชาติเลยตัดหญ้าเอา
อืม จ้า ทุกคนเป็นสวนแบบอินทรีย์ ไม่ได้ใช้ยาฆ่าหญ้านะคะ เป็นแบบการปลูกแบบธรรมชาติจริง ๆ นี่ค่ะ โอ้โห ชอบมากเลยตรงนี้ <coughs> ทุกคน แล้วมันใหญ่มากด้วยนะนี่เก็บไว้ คือปกติเขาใช้เม็ดมาปลูกพันธุ์ไม่ได้ใช่ไหมคะ
มัน อันนี้พันธุ์นี้แทบจะไม่มีเม็ดลูก
อืม ใช่ใช่
เม็ดน้อยมากเลย ไม่มีเลยแหละนี่ให้ดู
ส่วนมากจะเป็นการแบบ
ที่มันสุกเนี่ยนี่เห็นไหมไม่มีเม็ด
ค่ะไม่มีเม็ดจริงๆ
จ้ะ
อืมทุกคนคือว่าลำบากหน่อยถ่ายเองชอบตรงนี้มากเลยอ่ะ อืมถ่ายว่าไป
เป็นทางรถไฟเลย
อืมเป็นทางรถไฟเลยแบบยาวเหยียดอย่างนี้เลยโหทุกคน อ่ะ ไปแล้วเดี๋ยวขออนุญาตเก็บผักสาบก่อนนะคะ บ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ อื้อหือเยอะมาก